ครั้งหนึ่ง เมื่อน้ำทะเลเอ่อท่วมพื้นโลก พระพุทธองค์เสด็จยืนยกพระหัตถ์ห้ามไว้ น้ำมหาสมุทรพลันสงบเรียบ เป็นปางห้ามสมุทร สื่อถึงพลังแห่งสติที่สามารถระงับความวุ่นวายในใจ เมื่อใจสงบ โลกทั้งโลกก็สงบตาม อีกคราวหนึ่ง โจรผู้เหี้ยม ชื่อองคุลิมาล วิ่งไล่หมายเอาชีวิตพระพุทธองค์ แต่ไม่อาจเข้าใกล้ได้แม้ก้าวเดียว พระองค์ตรัสเพียงว่า เราหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุด เป็นปางโปรดองคุลิมาล แสดงพลังแห่งเมตตาที่ชนะความโกรธได้ และก่อนตรัสรู้ พระองค์ทรงรับหญ้าคาจากนายโสธยะ เพื่อนำมาปูลาดเป็นบัลลังก์ใต้ต้นโพ เรียกว่า ปางรับหญ้าคา เป็นเครื่องหมายแห่งความเรียบง่าย และความพร้อมสละโลกีเพื่อแสวงหาธรรม